นานามิแอนิเมชั่น ภูมิใจเสนอ Sayongonline ตอน เสียงเคาะประตูตอนตีสาม เรื่องนี้เป็นเรื่องของหนิง เด็กนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง เพราะว่าทางบ้านของหนิงมีฐานะยากจน หนิงจึงจำเป็นต้องหาเช่าหอพักราคาถูก เพื่อแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ วันนี้หนิงต้องย้ายของเข้าหอพัก ป้าเจ้าของหอพัก จึงเป็นคนพาหนิงและคนส่งของไปส่งที่ห้อง เมื่อถึงหน้าห้อง หนิงก็ต้องผงะเพราะที่ประตูห้องของเธอมีคราบสีแดงเข้มเปื้อนอยู่จางๆเป็นทางยาว หนิงหันไปถามป้าเจ้าของหอว่า คราบตรงหน้าประตูห้องหนูนี่คราบอะไรคะ ป้าก็หันมาตอบด้วยท่าทางเรียบเฉยว่า ก็คราบประตูเก่าธรรมดาแหละ คำตอบของป้าไม่ได้ทำให้หนิงสบายใจขึ้นเลย เธอจึงบอกป้ากลับไปอีกว่า หนูขอย้ายห้องได้ไหมคะ หนูไม่สบายใจเลย ป้าเจ้าของหอได้ยินแบบนั้นก็ทำท่าทางไม่พอใจ และพูดด้วยน้ำเสียงกึ่งรำคาญว่าจะเอาอะไรกันนักกันหนา ไม่มีแล้วห้องอื่นน่ะ จะอยู่ไหม ห้องมันเก่าก็ต้องมีคราบสนิมคราบฝุ่นเป็นธรรมดาสิ เมื่อได้ยินป้าเจ้าของหอตอบกลับมาแบบนั้น หนิงก็จนด้วยคำพูด จำต้องยอมขนของเข้าห้องนั้นต่อไป และเมื่อขนของเข้าห้องเสร็จ ป้าเจ้าของหอก็ยื่นกุญแจมาให้หนิง และบอกกับเธอว่า ตอนกลางคืนก็ล็อกห้องให้ดีๆล่ะ ไม่ต้องออกไปไหน เป็นผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียวมันอันตราย หนิงเห็นว่าป้าเจ้าของหอหวังดี จึงขอบคุณกลับไปโดยไม่ได้คิดเอะใจอะไร และในกลางดึกคืนนั้น หลังจากที่หนิงเข้านอนไปได้สักพัก ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น หนิงสลึมสลือตื่นขึ้นมา ได้แต่นั่งคิดในใจว่า ใครเคาะห้องผิดหรือเปล่า เหลือไปดูนาฬิกา ตอนนี้ก็ตีสามแล้ว ด้วยความที่ยังคงง่วงอยู่ หนิงจึงไม่ได้สนใจอะไร และล้มตัวลงไปนอนต่อ แต่อีกไม่กี่นาทีต่อมา เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังและเร็วรัวขึ้นกว่าเดิม จนหนิงทนไม่ไหว ต้องเดินไปแง้มประตูดูว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้น แต่ทางเดินข้างนอกกลับไม่มีอะไรผิดปกติ ในขณะที่กำลังปิดประตู หนิงก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังวิ่ง และเสียงร้องไห้ของผู้หญิงเบาๆ เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่หนิงกลับไม่เห็นใครอยู่ที่ทางเดินนั้นเลย เธอรู้สึกหนาวยะเยือก และขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก หนิงจึงรีบปิดประตูล็อกห้องให้แน่นหนา และถอยกลับไปนั่งบนเตียง เธอเริ่มรู้สึกได้แล้วว่า คราบสีแดงเข้มบนประตูต้องไม่ใช่คราบประตูเก่าธรรมดาธรรมดาแน่ ในขณะที่หนิงกำลังหวาดผวาอยู่นั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกรอบ คราวนี้มันดังและถี่รัวจนน่ากลัว พอเสียงเคาะประตูเงียบไป เธอก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้สะอึกสะอื้น พร้อมกับพูดช้าๆว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตอนนี้หนิงไม่กล้าไปเปิดประตูอีกแล้ว เธอได้แต่นั่งงอเข่า เอามือทั้งสองข้างอุดหูเอาไว้แน่น เสียงเคาะประตูในตอนแรก กลายเป็นเสียงตบประตูอย่างน่ากลัว เสียงผู้หญิงคนนั้นก็ร้องโหยหวนจนเหมือนไม่ใช่เสียงคน หนิงได้แต่นั่งตัวสั่น น้ำตาไหลพราก และสุดท้าย เสียงกรีดร้องของผู้หญิงคนนั้นก็ดังลั่น และทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง ก่อนจะมีเสียงคลืดคลาด คล้ายคนเอาเล็บขูดประตู และเสียงบิดลูกบิด หนิงตกใจเป็นอย่างมาก รีบลุกขึ้นมาดูใกล้ๆ ว่าตนล็อกประตูแน่นหนาหรือยัง แต่สิ่งที่หนิงเห็นกลับทำให้เธอตัวแข็งทื่อ เพราะที่ช่องใต้ประตูของเธอ มีเลือดสีแดงข้นไหลนองเข้ามาเต็มไปหมด หนิงตกใจกลัวจนกรีดร้องเสียงดังและหมดสติไป เมื่อหนิงตื่นขึ้นมาตอนเช้า แม้จะยังขวัญผวาอยู่ แต่เธอก็ต้องทำใจกล้าเปิดประตูออกไปดูหน้าห้อง แต่กลับไม่เจออะไรผิดปกติเลย รอยเลือดที่เห็นไหลนองเข้ามาในห้องของเธอเมื่อคืน ก็หายไปหมดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หนิงรู้แน่ชัดว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอเมื่อคืน ไม่ใช่ความฝันอย่างแน่นอน หนิงจึงลงไปถามป้าเจ้าของหอข้างล่าง แต่ป้าก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ บอกว่าหนิงอาจจะนอนละเมอไปเองก็ได้ ในเมื่อหันไปทางไหนก็ไม่มีใครบอกอะไรหนิงได้ เธอจึงตัดสินใจย้ายออกจากหอพักนั้นทันที โดยที่ไม่สนใจว่าสิ่งที่เจอเมื่อคืนคืออะไร และเคยเกิดเรื่องอะไรที่หน้าห้องของเธอ ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ